สวัสดีค่ะ ไปต่อกันที่ราศีกรกฎแม่ธาตุน้ำค่ะ กับหัวข้อ รักข้ามขอบฟ้า รักคือสื่อภาษาสวรรค์ มีใจคนละดวง ต่างเก็บอยู่คนละส่วง ไม่ห่วงถ้ามีสัมพันธ์ งานเงินความรักค่ะ เราอ่านเชื่อมโยงดวงดาววันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีเถาะกระต่ายนะคะ กรกฎแม่ธาตุน้ำค่ะ สำหรับแรกนี้ก็คือสถานการณ์ของเพื่อนๆชาวกรกฎนะคะ เออ นะ ดาวเกตค่ะ อยู่ในเรือนของพันธุ ดาวศุกร์ค่ะ และดาวศุกร์นั้นก็ไปอยู่มรณะ เก็บตัวค่ะ วังเวงวิเวกวิเวโหค่ะ ไปเกี่ยวข้องกับการงานค่ะ งานทางไกลค่ะ ได้ ค้นพบตัวตนของตนเองแล้ว สิ่งที่ดิ้นรนไขว่คว้า กิเลสตัณหานั้นไม่ใช่แล้วค่ะ ปลีกตัวห่างจากความวุ่นวาย ไปใช้ชีวิตโสดสมถะสันโดษพอเพียง โครงการนี้ก็ได้ทำการงานที่ เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะคะ งานนี้ก็ได้ลาภค่ะ ตัวเองแหละค่ะ เข้าไปยินดีรับใช้ เป็นผู้ให้ค่ะ ได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆค่ะ นี่ก็สบายมากขึ้น เก็บตัวดูผู้คนเรียกรายล้อมรายล้อมก็ทำอะไรบ้าง พักฟื้นคืนไข้ ฟื้นตัว ก็ ลุกขยับขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆเพื่อหาลาภผลนะคะ กับการงาน ก็ได้ทำเกี่ยวข้องกับสายมูค่ะมูเตลูราหูครูท่านทัก ราหูมีดาว ดาวเกตอยู่ในเรือนศุกร์นะคะ ได้ มีแรงกระตุ้นนะมีญาณสัมผัสดี ดาวศุกร์นั้นก็ไปอยู่ในเรือนราหู ราหูนั้นมรณะก็ไปอยู่ในเรือนกัมมะได้ เกี่ยวข้องกับมวลชน งานสายวิชาเล่นลับลี้ลับค่ะ ถ้าทำงานเก่ามายาวนานก็จะได้เริ่มหาลาภผลใหม่ๆค่ะ งานนี้จะชำนาญช่ำชองนะคะ เป็นการเริ่มต้นที่จะทำพาให้ได้พบกับการเปลี่ยนแปลงการเดินทาง ชีวิตหาลาภผลการงานมั่นคงนะคะ ได้เปลี่ยนแปลงค่ะ คนที่ชำนาญในงานเฉพาะด้านแล้ว ก็ได้ทำงานศาสตร์ด้าน วิชา เก่าแก่โบราณนะวิชาเล่นลับลี้ลับค่ะ งานนี้ เปลี่ยนแปลงอ่ะโยกย้ายบ้านโยกย้ายคู่โยกย้ายงานนะนำพาความรุ่งเรืองโครงการนี้ไปยาวๆค่ะ โครงการนี้ก็จะได้ เกิดการเปลี่ยนแปลงเชงค่ะเปลี่ยนค่ะ เขาไม่เปลี่ยนเราเปลี่ยนเราต้องคิดใหม่ทันสมัยค่ะ ถึงเวลาแล้วที่จะอารมณ์อร่วยแม้จะแตกต่างกันทางพื้นเพเชื้อชาติศาสนา Generation Gap นะคะ ก็จะทำให้ตนเองได้พบกับความสุขสันติสุขมาเยือนนะได้ใช้ ความคิดนะคำพูด นะคิดแล้วก็ ลงมือทำค่ะเจรจาคล่องเลยค่ะ อันนี้ถ้าทาง งานด้านออกท่าออกทาง งานยกย้ายเดินทาง ยกย้ายคู่ยกย้ายมางานอันนี้ก็ ผ่าน ความผิดหวังในเรื่องคู่มีเกณฑ์ไปเดินทางไกลแล้วก็ได้พบกับคู่กรรมนะคะ จบสิ้นไปแล้วค่ะ ก็ใจร้อนรีบร้อนนะ ได้พบคู่ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะก็ตกพุ่มไม้แล้วค่ะผ่านร้อนหนาวมาค่ะ นะราหูครูท่านทักนะพบกับดาวมฤตยูกัมมะใช้กรรมมาแล้วค่ะ นะเดินทางการเปลี่ยนแปลงนี้ ก็จะ ได้ ค้นพบนะคะ สิ่งใหม่ๆค่ะ ลันลาแล้วค่ะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆการเดินทางชีวิตใหม่เพิ่งจะเริ่มต้นงานนี้สนุกนะคะ เจรจาคล่องได้ไปเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะคะสิ่งที่แลกเปลี่ยนมานี้ก็ทำให้ร่าเริงสดใสนะคะแม้จะ เป็นสวสูงวัยแล้วใช่ว่าจะทำตัว ตาม ตัวเลขนะ อายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะได้ลันลาแล้วค่ะ ได้ทำงานสมัยใหม่เกี่ยวข้องกับผู้คน แตกต่างกันทางพื้นเพพื้นเพเชื้อชาติศาสนา Generation Gap ปรับตัวได้ก็จะทำให้ได้พบกับสิ่งใหม่ๆทันสมัยได้รับผิดชอบ ชีวิต ใหม่ๆในพบคนก็ได้พบกับคนที่ นะ คนที่เขาไปทำอะไรใหม่ๆนะได้เริ่มต้นถูกใจผูกสมัครรักใคร่ กับ คนที่ คนทางไกลค่ะ การได้ หมุนเอาความสมหวังมานะ นะไปผิดหวังมาแล้วจะได้เริ่มต้นใหม่ค่ะ นะ มีโอกาสได้ลุ้นค่ะ คืนดีกันค่ะ ไม่มีใคร perfect หรอกนะโอกาสมาถึงแล้วเตรียมพร้อมกับการเริ่มต้นการเดินทางชีวิตใหม่ค่ะนะ รักอิสระไม่ชอบผูกมัดนะคะ การมี ความอิสระนี้ก็จะทำให้ได้เริ่มต้น กับคนที่ คนที่ใฝ่ฝันนะคะแม้จะไม่เลิศเลอ perfect แต่การเริ่มต้นนี้เป็นย่างก้าวแรกนะคะ ขอฟ้าเหมือน เนื้ออาณาถได้กัน ไปดูอีกฝ่ายหนึ่งค่ะนะ ใช่รักจะดันยากกว่านกโบยบิน พวกคนต่างถิ่นค่ะ คนที่ลันลานะคะ พบแล้วมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นใหม่ค่ะ ปลูกสมัครรักใคร่ใหม่นะ ด้วย การงานที่เคยร่วมทำงานร่วมกันนะ อีกฝ่ายหนึ่งค่ะ คนทางไกลค่ะ คนอยู่ใกล้แหล่งน้ำค่ะชีวิตลงตัวแล้วปัญหาคลี่คลายตามวันเวลา เขานี่ก็ move on ไปข้างหน้าแล้วนะคะแคล่วคล่องว่องไวเป็นคนคล่องตัวค่ะ ทะยานมุ่งไปข้างหน้ามีรถลาหลักทรัพย์บ้านที่ดินพร้อมแล้วค่ะด้วยความมุ่งมั่นปัญหาคลี่คลายตามวันเวลาเสาในเรือนเสาเล็งลัคนาไปที่ชาว กรกฎนะคะเป็นคนเข้มแข็งค่ะมีรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินกงล้อกงเกวียนหมุนไปเนี่ยเขาลงมือทำด้วยตัวเขาไม่มีอะไรมาได้ง่ายด้วยความกระปี้กระเป๋านี้ มีการเงินดีมากนะเป็นคู่มิตรของชาว กรกฎนะคะ มียศศักดิ์ตำแหน่งนี้มั่นคงเป็นบุคคลที่เข้มแข็ง กับงานอสังหามีรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินกงล้อกงเกวียนหมุนไปด้วยมือเขานะคะสุขทุกข์รวยจนมีหรือไม่มีเขามีครบทุกอย่างแล้วคนทางไกลค่ะ อ่ะเป็นคนอ่อนวัยกว่านะคะ มีความรู้ติดตัวทั่วไปนะเป็นคนที่ได้ทำงานอสังหาริมทรัพย์งานนี้ก็ได้ เปิดหลักสูตรคอร์สออนไลน์ด้วยนะคะเป็น คนที่เข้มแข็งนะคะแม้จะอ่อนวัยกว่า ได้ทำสองงานค่ะงานนี้ก็ลงตัวแล้วผ่านวันเวลามาค่ะ ในรอบสามสิบปีต่อมามีการเงินมั่นคงมีรถหลักทรัพย์ด้วยการใฝ่รู้ศึกษา เป็นคนที่ทำงานอยู่เบื้องหลังงานออนไลน์งานนี้ขยันค่ะขยันการงานอยู่เบื้องหลังนี้ศึกษาใฝ่รู้ ผ่าน การโฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์นะคะเป็นคนที่ โชคดีที่ได้ทำอะไรตามลำพังเงียบๆนะคะ คนขยันลงมือทำรวยแล้วค่ะ การเงินค่ะการเงิน ไปอยู่ในเรือนดาวเสาร์เล็งไปที่ชาวกรกฎนะ เป็นบุคคลที่เข้มแข็งรวยแล้วค่ะ อันนี้งานออนไลน์อันนี้สามารถพึ่งพาตนเองได้นะคะ สามารถเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้ เป็นคนรักครอบครัวการเงินโชคดีจากความขยันงานที่ได้ทำอยู่เบื้องหลังค่ะ work from home โชคดีเป็นเศรษฐีไปแล้วอ่ะการเงินนี้เขาก็ได้มาจากงานเบื้องหลังดาวพุธค่ะพุธวินาศทางไกลห่างไกลคนไกลค่ะพุธสัชชะเพื่อนทางไกลค่ะการงานการสังคมเขานี้ดาวพุธไปอยู่อริชนะการแข่งขันด้วยมีไอเดียสร้างสรรค์ด้วยปัญญาดาวพุธไปอยู่ในเรือนพฤหัสอริ การแข่งขันนี้ได้รับชัยชนะพระพฤหัสอยู่ในเรือนสุภะนะคะ นะในรอบสิบสองปีต่อมาเขานี้รุ่งเรืองก้าวหน้าชัยชนะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมด้วยพรหมลิขิตจัดให้แล้วที่เหลือเขากงล้อหมุนไปด้วยปัญญาที่เขามีค่ะได้ทำ สายมูกับมูเตลูอันนี้ได้ทำการงานไอเดียสร้างสรรค์ค่ะ คนไกลค่ะ นะรักเงียบๆรักทางไกล รักออนไลน์เป็นเพื่อนที่อยู่ห้นทางไกลสิ่งที่เขาสู้ฝ่าฟันมานะคะด้วยความขยัน เจรจาคล่องเนี่ยพูดดีเป็นสีแก่ตัวก็ได้รับการสนับสนุนได้ทำการงานการเดินทางไกลแล้วก็มีการเงินจาก ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคะ ประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงแล้วค่ะได้เงินก้อนโต โชคดีนี้ เป็นคน ทำปาฏิหาริย์ให้ปรากฏอ่ะนี้ ได้ รับรางวัล เป็นผลตอบแทนนะ คนประสบความสำเร็จทางด้านเจรจาค้าขายค่ะ เป็นผู้มีประสบการณ์มีไอเดียสร้างสรรค์ค่ะ ได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยค่ะเป็นคนโชคดีจากสิ่งที่ทำด้วยเมื่อคิดดีพูดดีทำดีเจรจาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนค่ะ ขอฟ้าทิ้งโค้งมาคลุมครอบอาแขนรายรอบโอบโลกไว้ภายใน รักทางไกลค่ะรักออนไลน์ค่ะ รักข้ามขอบฟ้า นะ นี่ไปเกี่ยวข้องกับ สตินะคะสติจะทำให้รอดปลอดภัยนะนะ หมุนเวียนสลับเปลี่ยนไป เจ้ากรรมนายเวรใช้จบสิ้นไปแล้วเมื่อมีสติไม่เอาเปรียบใครก็ไม่เสียเปรียบใครใช้ สติให้มากก็จะหมุนเวียนเอาความรักที่สมหวังมานะคะ อันนี้ก็ย้ายคู่ย้ายบ้านย้ายงานก็ได้พบกับคนต่างถิ่นที่นะคะ การเดินทางนี้ ก็จะ พบกับ ญาณสัมผัสตัวเองจะบอกนะคะ นะจะได้ลาภ จาก สตรีแม่แม่นารีอุปถัมภ์ รักจริงหวังแต่งค่ะ คนอบอุ่นใจดีมีเมตตา นะแต่ก็ยังคงมี คน คนผ่านผ่านพาไปหาผิดนะคะนะเลือกให้ดีค่ะไม่งั้นได้เจอเจ้ากรรมนายเวรอีกแล้ว คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาพ้นเนี่ยหมุนเอาความรักที่สมหวังมาค่ะ นะ การเดินทางโยกย้ายนะอย่าให้อารมณ์สวิงนะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายผีเข้าผีออกนะคะอย่าทำอะไรตามอารมณ์ค่ะ นะถ้า ผูกพันมุ่งมั่นตั้งใจแล้ว นะก็จะได้ พบกับคนไกลนะ เมื่ออัศวินนักรบปรากฏนะบริวารค่ะ ก็จะได้ลาภนะตนเองเข้าไปข้องเกี่ยวข้อง อังคารราชาโชคถูกฉลกโชคเฉลาคนไกลเนี่ยมีเกณฑ์คนต่างชาติต่างถิ่นต่างถิ่นนะเป็นคนเก่ง เป็นนักต่อสู้ชีวิตค่ะ นะต้องจริงจัง ตั้งใจจริงค่ะไม่ได้ล้อเล่นค่ะล้อเล่นไม่ได้ค่ะ นะ ถ้าไม่จริงจังตั้งใจจริงนะคะก็ปลีกตัวแสวงหาสัจธรรมความจริงที่ดิ้นรนไขว่คว้านะคะมุ่งไปที่ นะความมั่นคงหาลาภผล การเปลี่ยนแปลงชีวิตนะเข้าไปเกี่ยวข้องกับญาณสัมผัสค่ะ งานนี้ปิดจ็อบแล้วค่ะประสบความสำเร็จนะกับการเดินทางไปหลายถิ่นที่นะคะ ไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคก็ได้ลงทุนหาลาภผลด้วยปัญญาค่ะ ดาวอาทิตย์ส่องแสงสดใสอาการเงินไปอยู่ในเรือนปัตตนิเล็งลัคนา และพบกับดาวเสาร์ได้พบกับคู่มิตรนะกัลยาณมิตรเล็งไว้ที่ลัคนาในรอบสามสิบปีต่อมาหมุนเวียนมานะก็จะได้ มีการเดินทางถ้ารักจริงหวังแต่งรักเดียวใจเดียวก็จะได้พบ โอกาสนี้โครงการนี้ไปยาวๆเลยนะคะ ขอให้ได้พบกับความโชคดีค่ะ นะก็จะได้พบกับคู่มิตรกัลยาณมิตร ความจริงจังตั้งใจจริงนะมิตรภาพความจริงจังและจริงใจเท่านั้นนะเป็นความรักที่บริสุทธิ์นะอันนี้ไปพบกับบริวารมีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นลาภผลนี้ ตนเองเข้าไปเกี่ยวข้อง จะได้ร่วมการงานกับเพื่อนนะงานเทคโนโลยีงานการเงินรายได้ที่ได้มาจากหุ้นส่วนที่เข้มแข็ง ชัยชนะที่ได้มาหมุนเวียนเอาความรักที่สมหวังมาค่ะ เตรียมฉลองชัยชนะความสำเร็จได้พบกับรักแท้คู่แท้นะ คู่ที่ จริงจังตั้งใจจริงนะล้อเล่นไม่ได้ค่ะรุกบุกเข้าไปค่ะ รักข้ามแผ่นน้ำรักข้ามแผ่นดินเมื่อความรักดินฟ้ายังสิ้นความกว้างไกล เตรียมพร้อมเดินทางค่ะ เพื่อไปพบเพื่อนเก่านะคะทางไกล ไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคปัญหานะคะการเดินทางนี้จะได้พบกับคู่มิตรค่ะ อาทิตย์เป็นมิตรกับครูค่ะนะ ได้รับการเกื้อกูลอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ค่ะ มีเกณฑ์ได้สมหวังค่ะ ชัยชนะได้มาจากการแข่งขันค่ะ การเงินดีมากค่ะแต่พบกับคนรักที่ ประสบความสำเร็จนะคะผู้เข้มแข็งค่ะ ร่างกายกำยำแข็งแรงหุ่นเหมือนนักกีฬาสุขภาพแข็งแรงดีค่ะ อังคารลาภะนะ อังคารปุตตะนะได้ลาภจากทางไกลค่ะงานออนไลน์งานต่างชาติงานต่างแดนต่างประเทศเออต่างถิ่นแล้วก็ฉลองชัยชนะกับการ หมุนเวียนเอาคนที่ใช่มานะคะถ้าเป็นคนที่ใช่ไกลแค่ไหนชาติไหนก็ต้องมาเจอกันค่ะ อ่ะ จะเลี้ยงเจอค่ะให้คำแนะนำ Support ค่ะ ขอบคุณที่มาสนับสนุนกันและกันค่ะนะรักต่างเผ่าพันธุ์ต่างเชื้อชาติศาสนานะคะจะได้เริ่มต้น หมุนเวียนเอาคนที่ใช่มาค่ะ นะรักจริงหวังแต่งรักเดียวใจเดียวคือคนนี้ค่ะเพื่อนทางไกลค่ะ Direction ค่ะไม่หลงทางแล้วไปตามป้ายบอกทางเลยค่ะ Guidance มีแสงสว่างนำทางแล้วนะคะมีความหวังกำลังใจนะก็ ความผูกพันนะไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะมีญาณสัมผัสยังรู้นะคน ที่รักคนที่เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันมาเก่าก่อนนะคะเคยร่วมงานกันมาก่อนค่ะ มิตรภาพสดใสค่ะ ยินดี รับใช้ค่ะอันนี้ก็ ช่วงวันเวลา ปลีกตัวห่างจากความวุ่นวายนะเพื่อหาการเงิน รายได้เพื่อเดินหน้า ต่อไปกับการเดินทางมาพบกับ คนที่ใช่ค่ะ รักจริงหวังแต่งรักเดียวใจเดียวค่ะมีพละกำลังที่จะไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคค่ะ โชคดีนะคะ ขอบฟ้าแม้จะคนละฟ้า ห่างไกลกันมากแต่ก็ฟ้า เดียวกัน รักข้ามขอบฟ้า เสียงดีๆ